สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุไฟทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดนะครับและขอขอบคุณคนที่สนับสนุนช่องหมอโต๊ดด้วยนะครับ พลังงานนี้เป็นส่องคนรักเก่าของชาวธาตุไฟ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนู ตั้งแต่วันที่ 12 ถึงวันที่ 31 มกราคมปี 2567 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานเนี่ยเป็นพลังงานโดยรวมนะครับคงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับและไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับสิ่งดีๆก็เก็บไว้นะครับสิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปขอพลังงานไพ่10ใบให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ ส่องคนรักเก่านะ ไพ่ใบแรกของคุณเป็นพลังงานของความนิ่งความเงียบนะครับเป็นพลังงานการกลับมาพักผ่อนที่ตัวของคุณการกลับมาดูแลตัวของตัวเอง หรือการกลับมามีกำแพงในความรู้สึกบางอย่างก็ได้นะ มีพลังงานของสี่ไม้เท้าเป็นพลังงานความมั่นคงความมั่นคงนะ ที่จะมีพลังงานของความขัดแย้งกับสิ่งที่ผ่านมา5ไม้เท้านะครับเป็นพลังงานความขัดแย้ง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาบุคคลที่3เข้ามาแทรกในความรักในความสัมพันธ์ทำให้เราเกิดปัญหาซึ่งกันและกันนะครับมีพลังงานของเด็กถือไม้เท้าเป็นพลังงานการได้รับข่าวสารอะไรบางอย่างในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟนะครับมีพลังงานการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงกับความรู้สึกกับบางอย่าง กับอดีตที่ผ่านมานะครับมีพลังงานของ7เหรียญเป็นพลังงานการเฝ้ารอเป็นพลังงานการรอคอยกับสิ่งที่คุณรอคอยคุณอาจที่จะไม่รอแล้วก็ได้นะ มีพลังงานของเดอะซาโดซานนะครับเป็นพลังงานแห่งความหลอกลวงเป็นพลังงานของความเจ้าชู้กับสิ่งที่ผ่านมาอาจที่จะตกอยู่ในสถานการณ์ความเจ้าชู้ของคนคนหนึ่งความหลอกลวงของคนคนหนึ่งนะครับมีพลังงานของ King of Wands เป็นพลังงานของราชาถือไม้เท้าเป็นคนที่ขยันเป็นคนที่ตั้งใจเป็นคนที่ทุ่มเท และความรับผิดชอบหน้าที่การงานของคุณอยู่ก็ได้นะครับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะมีพลังงานของความคิดอาจที่จะเป็นพลังงานความเบื่อความผิดหวังความเศร้าความเสียใจสี่ถ้วย การที่เหมือน เบื่อกับปัญหากับสิ่งที่ผ่านมาก็ได้นะกับปัญหาที่ เข้ามานะครับมีพลังงานของ The Tower เป็นพลังงานการจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกพังนะ มีพลังงานของไพ่ Victory แห่งความสำเร็จเป็นพลังงานการเดินทาง ไปข้างหน้าของคุณ การ สู่เส้นทางแห่งชัยชนะของคุณก็ได้นะกับปัญหากับสิ่งที่ผ่านมาผ่านแล่นมาและกับปัญหาที่ผ่านมากับปัญหาที่ คงไม่ได้รับการแก้ไขอาจที่จะเป็นปัญหาที่ไม่ได้รับการเคลียร์ซึ่งกันและกันก็ได้อยู่ดีๆก็ จบกันออกมาก็ได้นะครับมีพลังงานแห่งการที่ มีพลังงานของ ฮาลากัตนะครับเป็นพลังงานแห่งเหตุการณ์ที่ควบคุมไม่ได้ของช่วงนี้ของชาวธาตุไฟนะครับเป็นพลังงานแห่งการที่จะมีพลังงานของเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันอาจที่จะเป็นบททดสอบของเราให้เราก้าวไปสู่ข้างหน้าของเราก็ได้นะครับเป็นพลังงานบททดสอบอะไรบางอย่างในตัวของคุณ อาจที่จะเป็นพลังงานแห่งการกลับมาเข้มแข็งที่ตัวของคุณก็ได้ กลับมาเข้มแข็งในสิ่งที่คุณ ทุ่มเทในสิ่งที่คุณมองถึงอนาคตการวางแบบแผนอนาคตให้กับตัวเองในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ในสิ่งที่คุณรอไว้จะได้ในสิ่งที่คุณตั้งใจจะได้ในสิ่งที่คุณรอนะครับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับมีพลังงานการกลับมานิ่งในเป็นพลังงานของไพ่ใบแรกการกลับมาพักผ่อนบางอย่างให้กับตัวเองหรือช่วงนี้อาจที่จะมีงานเยอะงานมากให้หาเวลาพักผ่อนให้กับตัวเองบ้างก็ได้นะครับมีพลังงานการเริ่มต้นโอกาสที่ดีของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูขอดูพลังงานอดีตที่ผ่านมามีพลังงานความขัดแย้งอาจที่จะมีพลังงานการจับได้โป๊ะแต่ความรู้สึกที่มันเหมือน ยังพันธนาการอยู่กับความรู้สึกต่างๆยังเอาใครออกจากความคิดยังเอาใครออกจากความรู้สึกต่างๆไม่ได้ก็ได้นะกับความรู้สึกนะครับ ขอดูพลังงานอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟนะครับ มีพลังงานของสี่ถ้วยเบื่อและกับความรู้สึกต่างๆการกลับมาดูแลตัวเองการกลับมาโฟกัสถึงสิ่งต่างๆที่ตัวของคุณนะครับมีพลังงานของสี่ไม้เท้าความมั่นคงต่างๆของคุณการกลับมาล่าเริงมีความสุข ที่ ทำ สิ่งดีๆให้กับตัวของคุณเองก็ได้นะครับโอกาสแห่งเส้นทางแห่ง ชัยชนะของคุณการเดินไปข้างหน้าการมูฟไปข้างหน้าของคุณนะครับมีพลังงานของ7ถ้วยเป็นพลังงานของโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆโอกาสและทางเลือกคุณจะเป็นคนที่เลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองนะครับมีพลังงานของอดีตที่ผ่านมา move on ออกมาจากปัญหาที่ไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาที่เหมือน ฝ่ามาและกับมรสุมต่างๆของคุณการที่กลับมาดูแลตัวเองการกลับมาเลือกในสิ่งที่คุณอยากที่จะ ไปข้างหน้าของคุณนะครับมีพลังงานของ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาเปลี่ยนใจคนเปลี่ยนสิ่งต่างๆเปลี่ยนวันเวลามันจะหมุนไปข้างหน้ากับความรู้สึกนะครับ วันเวลาที่ดีๆที่กำลังที่จะเข้ามาโอกาสแห่งเส้นทางของคุณรอคุณอยู่ข้างหน้านะครับมีพลังงานของเดทจบเลิกลาพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะครับเป็นพลังงานแห่งการปิดกั้นการมีกำแพงกับความรู้สึกบางอย่างของคุณก็ได้การกลับมาคิดการกลับมาทบทวนกับสิ่งที่ผ่านมานะมีพลังงานของความดื้อความรั้นการกลับมานิ่งในความรู้สึกนะมีพลังงานของ The Hermit เป็นพลังงานของการที่เหมือน กลับมาอยู่ใน ความคิดต่างๆกลับมา วางแบบแผนอะไรบางอย่างให้กับตัวของตัวเองก็ได้นะครับการกลับมานิ่งรักษาบาดแผลในหัวใจมันยังมีความรู้สึกที่ยังผิดหวังความรู้สึกที่เศร้าความรู้สึกที่เสียใจกับอดีตที่ผ่านมา นะ มีพลังงานของเดอะซันเป็นพลังงานแห่งความสุขความสำเร็จความสมหวังในรอยยิ้มของคุณในการที่ปลดปล่อยกับความรู้สึกต่างๆการกลับมาดูแลตัวเองการกลับมามีความสุขและความสดใสของคุณก็ได้นะครับ10เหรียญเป็นพลังงานแห่งความเป็นครอบเป็นครัวอาจที่จะมีพลังงานแห่งการที่ มีเงินเก็บมากขึ้นการวางแบบแผนให้กับอนาคตทางเรื่องการเงินของคุณก็ได้นะครับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูในอนาคตที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ในอนาคตที่คุณตั้งใจไว้นะครับมีพลังงานการปิดกั้นการมีกำแพงการบล็อกอยู่กับความรู้สึกต่างๆและในวันเวลาที่คุณวิ่งตามใครสักคนหนึ่งกลับไม่เคยเห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่เราวิ่งตาม วันเวลาที่เรากลับมามีกำแพงในความรู้สึกวันเวลาที่เรากลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองแล้วว่าสิ่งดีๆ นะ จะมีพลังงานของคนที่คิดถึงวันเวลาที่เคยเป็นครอบเป็นครัวกัน คุณอาจที่จะมีกำแพงกับความรู้สึกต่างๆกับอดีตที่ผ่านมาแล้วก็ได้กลับมาเห็นคุณเห็นค่า9เหรียญโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณในรอยยิ้มของคุณในเสน่ห์ในความที่มีเสน่ห์ในตัวของคุณก็ได้นะ กับสิ่งที่ผ่านมาอาจที่จะเป็นพลังงานการเดวิลพลังงานของคนที่หลอกลวงซึ่งกันและกันนะครับทำอะไรลับหลัง Queen of Wands เป็นพลังงานของราชินีถือไม้เท้าเป็นคนที่มีเซนส์เป็นคนที่มีลางสังหรณ์กับความรู้สึกต่างๆกับเซนส์ของคุณนะช่วงนี้ของชาวธาตุไฟอาจที่จะมีพลังงานของเซนส์ที่แรงความรู้สึกที่ อยู่ในความรู้สึกนะอาจที่จะมีพลังงานของความที่ คิดนะไปข้างหน้าของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานของคุณก็ได้อาจที่จะมีพลังงานของโชคชะตาในข้างหน้าเนี่ยเปลี่ยนไปละอาจที่จะได้พบเจอคนที่มีอะไรที่คล้ายๆกัน พบเจอคนที่เข้ามาเรียนรู้และพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์เติมเต็มซึ่งกันและกันก็ได้นะครับในอนาคตข้างหน้าของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับขอดูพลังงานปัจจุบันนะครับสองคนรักเก่ากันหน่อยนะครับคนรักเก่านะ มีพลังงานของความที่มีคนที่อยากที่จะติดต่อกลับเข้ามานะ อยากที่จะได้รับข่าวสารในช่วงนี้ของคนคนที่เคยพูดโกหกคนที่ทำอะไรลับหลังซึ่งกันและกันไว้ก็ได้นะครับเป็นพลังงานคนที่อาจที่จะตอนนี้เขาอาจที่จะไปตั้งใจทำงานในหน้าที่ของเขาอยู่ก็ได้นะกับความรับผิดชอบที่มากขึ้นของเขาเป็นการที่แข่งขันอะไรบางอย่างในตัวของเขาก็ได้นะครับ ขอดูพลังงานปัจจุบันนะครับ สองคนรักเก่าสองเขาเป็นยังไงบ้างนะ มีพลังงานของสองไม้เท้าเป็นพลังงานแห่งการวางแผนอะไรบางอย่างถึงเรื่องอนาคตของเขา สิ่งรอบๆตัวของเขานะครับอาจที่จะมีพลังงานแห่งการความคิดของเขาอาจที่จะ ปล่อยความรู้สึกบางอย่างเพื่อ ตัวของเขาเองก็ได้นะ มีพลังงานของสามไม้เท้านะครับเป็นพลังงานของการวางแผนถึงอนาคตข้างหน้าของเขานะครับมีพลังงานของเจ็ดดาบเป็นพลังงานแห่งการคำพูดโกหกคำพูดหลอกลวงอยู่ช่วงนี้ของเขาก็ได้นะ กับการทำอะไรลับหลังซึ่งกันและกันกับความมีความลับการปิดบังการซ่อนเร้นอะไรบางอย่างในตัวของเขานะครับมีพลังงานของ The Magician เป็นพลังงานของคนที่มีเซนส์นะเป็นพลังงานของคนที่มีเสน่ห์หรืออาจที่จะมีพลังงานคนที่ ตอนนี้คุณอาจที่จะมีพลังงานของความมีเสน่ห์ในตัวของคุณความโดดเด่นในตัวของคุณการริเริ่มอะไรใหม่ๆในตัวของคุณก็ได้กับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจที่จะปล่อยไม้เท้าเดิมของคุณออกไปแล้วมองถึงอนาคตของคุณการวางแบบแผนให้กับตัวของคุณเอง มีพลังงานของคนที่เคยทำอะไรลับหลังซึ่งกันและกันความเข้มแข็งซึ่งกันและกันนะครับอาจที่จะมีพลังงานแห่งการกลับมาเข้มแข็งในตัวของเราเองการ move on ออกมาจากความรู้สึกต่างๆความมั่นคงของเราโอกาสและเส้นทางของเรานะครับมีพลังงานของ The Lover อาจที่จะเป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นห้วงแห่งความรักก็ได้นะครับเป็นพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา จะนำทางคนที่ใช่เข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกันคนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเข้าไปในหัวใจในความรู้สึกแต่มีพลังงานของคนที่อาจที่จะเป็นพลังงานของคนที่เหมือนเป็น The Hangman เป็นความทุกข์อาจที่จะในวันเวลาที่จบกันออกมานะ อาจที่จะเป็นพลังงานของฝ่ายเขาที่ทุกข์กับความรู้สึกกับการกระทำของเขากับการที่ทำให้เราจบกันออกมาก็ได้นะ อยากที่จะวนกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นในความคิดต่างๆการกลับมาคิดอะไรบางอย่างและทบทวนสิ่งต่างๆของคุณก็ได้นะครับมีพลังงานของ Eight of Pentacles เป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นที่ดี เป็นพลังงานของสิ่งดีๆหรือคนเก่าๆเนี่ยคิดถึงวันเวลาที่คุณ มอบสิ่งดีๆให้แก่เขา หยิบสิ่งดีๆให้แก่เขาทุ่มเทเขาเอาใจใส่เขา นะมีพลังงานในวันเวลาที่คุณเดินออกมา เศร้าผิดหวังและเสียใจทุ่มเทซึ่งกันและกัน The Chariot เป็นพลังงานความอดทนกับความพยายามกับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจที่จะขับเคลื่อน สิ่งต่างๆไปข้างหน้าของคุณแล้วก็ได้ในวันเวลาที่อ้างว้างในวันเวลาที่โดดเดี่ยวซึ่งกันและกัน สิ่งที่ผ่านมาอาจที่จะมีพลังงานของ5เหรียญเนี่ยมีเขาเหมือนไม่มีในความรู้สึกนะครับกับสิ่งที่ผ่านมานะ สองเขาช่วงนี้เขาอาจที่จะทุ่มเทกับสิ่งที่เขาทำอยู่ช่วงนี้นะครับของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูในความคิดของเขาเขาอาจที่จะอยากที่จะกลับเข้ามา ในความรักในความสัมพันธ์เป็นครอบเป็นครัวกันอีกนะครับมีพลังงานของ The World เป็นพลังงานของไพ่เมเจอร์ใบสุดท้ายเป็นพลังงานแห่งความประสบการณ์ที่เรียนรู้กับใครมาสักคนหนึ่งแล้วก็ได้นะ เป็นประสบการณ์ที่ผ่านมากับการเรียนรู้ใครสักคนหนึ่งนะครับ ประสบการณ์จะทำให้เราเหมือนประสบการณ์ที่ผ่านมาของคุณ กับนิสัยของคนคนหนึ่งอะที่เคยเรียนรู้และกับ ถ้าอยากที่จะเข้ากับวนเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อีกคุณก็จะดูถึงการกระทำของเขาซะมากกว่านะครับมีพลังงานแห่งการที่อยากติดต่อเริ่มต้นความรักกันใหม่ขอโอกาสคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ของชาวธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูนะครับมีพลังงานของ8ไม้เท้าเป็นพลังงานการติดต่อการสื่อสารเข้ามาพูดเข้ามาคุยกันนะครับเข้ามาเคลียร์กันคุณคือคนที่เคยดูแลเขา คุณคือคนที่เคยเอาใจใส่เขาคุณเป็นคนที่เติมเต็มสำหรับกันและกันนะครับมีพลังงานความดูแลเอาใจใส่ วันที่จบมาไม่มีคุณแล้วคิดถึง คนที่เคยทำให้แก่กันและกัน นะ มีพลังงานการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงบางอย่างในความรู้สึกยังมีความรู้สึกที่ผิดหวัง3ดาบความรู้สึกที่ผิดหวังมันยังมีบาดแผลอยู่ในหัวใจนะ ยังมีความรู้สึกที่ยังหวาดระแวงกับคนคนหนึ่ง ว่ากลับเข้ามาแล้วจะเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือทำให้เราผิดหวังอีกนะ ยังที่จะมีพลังงานแห่งการหลอกลวงซึ่งกันและกันอยู่ก็ได้นะครับ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับขอดูพลังงานแนวโน้มความสัมพันธ์ ของคุณกับเขานะครับ ขอพลังงานแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะครับ มีพลังงานของเด็กถือดาบเป็นพลังงานแห่งการแอบสืบแอบส่อง กันเข้ามานะครับเป็นพลังงานแห่งการที่ แอบสืบแอบส่องกันเข้ามาการกลับมาคิดการกลับมาทบทวน Queen of Wands คุณเป็นคนที่ ทำเพื่อเขานะเป็นพลังงานของความตั้งใจเป็นพลังงานของความขยันเป็นพลังงานของความมีเสน่ห์ในบัลลังก์ของคุณก็ได้นะครับการกลับมามีเสน่ห์ที่ตัวของคุณเป็นคนที่ขยันเป็นคนที่เก่งนะครับมีพลังงานของ8เหรียญ ถ้าเข้ามาอีกจะดูถึงความพยายามและทุ่มเทไปด้วยกันนะครับกลับเข้ามาคราวนี้ต้องดูถึง สิ่งต่างๆที่จะต้องเคลียร์พลังงานของการหลอกลวงกันซึ่งกันและกันนะครับ3ถ้วยเป็นพลังงานความ เป็นมือที่3ซึ่งกันและกันนะครับหรือการตกเป็นสถานการณ์มือที่3อยู่นะมีพลังงานของ The Fool การเริ่มต้นใหม่การเดินออกมาจากความรู้สึกต่างๆการโฟกัสถึงเรื่องความสุขของตัวเองซะมากกว่าการหลุดพ้นออกมาจากคนคนหนึ่งเพื่อเดินหน้าสู่เส้นทางของเราแล้วก็ได้เป็นพลังงานของ The Star เป็นพลังงานการอธิษฐานต่อดวงดาวต่อจักรวาลจักรวาลจะนำทางคนที่ใช่ คนที่ ใช่กันและกันเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับเข้ามาเป็นครอบเป็นครัวเริ่มต้นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับมีพลังงานของการปิด กั้นกับความรู้สึกกับต่างๆของคุณกับความเบื่อกับความที่ทุ่มเทให้กับใครสักคนหนึ่งอะทุ่มเทไปเท่าไหร่ก็ไม่เติมเต็มซึ่งกันและกันสักที ทุ่มเทเท่าไหร่ก็ไม่เห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่ผ่านมานะครับเป็นพลังงานของ ที่จะเป็นพลังงานความเบื่อและกับความรู้สึกต่างๆ กับการที่เหมือน การกลับมานิ่งที่ตัวของคุณนะครับการกลับมานิ่ง บางอย่างอะไรบางอย่างในตัวของคุณนะ ที่จะมีพลังงานการ ที่ มองถึงอนาคตไปข้างหน้าของคุณแล้วก็ได้นะกับความรู้สึกนะครับมีพลังงานของ2ถ้วยเป็นพลังงานของคนที่จะเข้ามานะ อาจที่จะมีพลังงานของ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอาจที่จะได้มาปรับความเข้าใจกัน เริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งมีพลังงานแห่งการกลับมาเคลียร์ความรู้สึกต่างๆซึ่งกันและกันนะครับจับมือและเดินไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับจะดูถึงความทุ่มเทจะดูถึงความพยายามจะดูถึงความเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันเป็นพลังงานความเติมเต็มและเอาใจใส่ หรือความเด็ดเดี่ยวของคุณแล้ว King of Swords เป็นพลังงานแห่งปัญหาที่ผ่านมากับความพยายามที่ผ่านมา กับความเด็ดเดี่ยวและชัดเจนในตัวของคุณกับความเข้มแข็งของคุณปัญหาที่ผ่านมามันก็เหมือนสายลมที่พัดผ่านไปแล้วกับความรู้สึกต่างๆกับเส้นทางของคุณคุณอาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องตัวของคุณมองสู่เส้นทางของคุณในอนาคตในความหวังในความตั้งใจในสิ่งต่างๆของคุณแล้วก็ได้นะครับชาวธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูนะ ขอดูพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ มีพลังงานของ Page of Pentacles เป็นพลังงานของโอกาสดีแห่งการเริ่มต้นโชคดีๆนะ มีพลังงานของ6ถ้วยเป็นพลังงานของคนเก่าๆคนเดิมๆอยากที่จะกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดีกันนะครับมีพลังงานของ7ถ้วยโอกาสและทางเลือกต่างๆสิ่งที่ โอกาสดีๆที่กำลังที่จะเข้ามานะครับเป็นพลังงานของ The Hangman เป็นพลังงานแห่งการติดแหงกอยู่กับความคิดเก่าๆกับความคิดเดิมๆยังเอาใครออกจากความรู้สึกไม่ได้ยังมีพันธนาการกับความรู้สึกต่างๆด้วยกันนะครับอาจที่จะเป็นพลังงานของคนเก่าๆหรือเปล่า รู้สึกถึงการกระทำของเขา อาจที่จะเป็นฝ่ายเขาที่จะต้องทุกข์ถึงความรู้สึกของเขาเองแล้วแหละ ในวันเวลาที่ไม่มีกันในวันเวลาที่เขาอาจที่จะต้องเป็นฝ่ายที่จะต้องเจ็บ เองทุกเองในวันเวลาที่คุณเดินออกมาจากความรู้สึกต่างๆแล้วก็ได้นะ ในวันที่คุณมุ่งมั่นไปข้างหน้าของคุณในสิ่งต่างๆ Judgment เป็นพลังงานผลวิบากกรรมการกระทำการหลุดพ้นแห่งผลวิบากกรรม ใครทำอะไรไว้ก็จะได้รับผลแห่งการกระทำอย่างนั้นนะครับคนเก่าๆอาจที่จะรู้ถึงผลแห่งการกระทำที่เขาทำไว้แล้วก็ได้นะ มีพลังงานแห่งการอยากที่จะกลับเข้ามาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นสิ่งดีๆด้วยกัน ต่างฝ่ายต่างหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่กันและกันคิดถึงวันเวลาที่เคยทำร่วมกันนะครับ มีพลังงานของ อยากที่จะเป็นความมั่นคงด้วยกันนะครับ The Magician เป็นพลังงานของคนที่มีเสน่ห์ในตัวของตัวเอง เป็นพลังงานของความมีสามารถในตัวของคุณนะครับเป็นพลังงานแห่งความขัดแย้งเป็นพลังงานแห่งความเข้มแข็งกลับเข้ามาคราวนี้ท่านไม่ชัดเจนคุณก็พร้อมที่จะเดินหน้าสู่เส้นทางของคุณ ชัดเจนกับความรู้สึกต่างๆของคุณแล้วก็ได้นะครับเป็นพลังงานแห่งการที่ โฟกัสถึงสิ่งต่างๆที่ตัวของคุณชัดเจนกับความรู้สึกต่างๆโอกาสดีๆโอกาสแห่งการเริ่มต้นใหม่โอกาสแห่งชัยชนะเส้นทาง สู่ ข้างหน้าของคุณนะครับ การเดินทางครั้งใหม่ของคุณแล้วก็ได้นะ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ